ไปห้องไอ้เนี่ยกี้
ไม่เอาค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ยอุ้ย
อยู่ ชุดเสื้อผ้าพี่บอกอาจารย์เลยแหละ
ดูพวกแล้วมึงไว้ก็ไม่ต้องเปล่าแล้ว
ไปเซ็นทรัลดีกว่าเฮ้ยไป ไปเซ็นทรัลเร็ว
เฮ้ยไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็ววิ่ง
กลับแล้วกลับกลับกลับ
เฮ้ยเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวถอดเสื้อข้างในออกมาหรอก เดี๋ยวถอดเสื้อนักศึกษามาหรอกเฮ้ยมีนมด้วย เฮ้ยเฮ้ยมีนมด้วย
กูไม่รู้มันเอาออกทางไหนอะ เฮ้ยแว่นล่ะแว่นล่ะ
เฮ้ยมีนมด้วยอ่ะ
อุ้ยมีนมอ่ะชุดมีนม
แล้วแว่นมึงอ่ะ
อันนี้คือวิเทรนด์ใหม่ของการแต่งเสื้อผ้านะคะกำลังถอดอยู่ว่ามาจากไหนนะคะ
เอาไปเต็มกระเป๋าเลยอ่ะ
เอาไปเต็มกระเป๋าเลย
อันนี้เสื้อผ้าจากการบริจาคเพื่อนอยากได้นะคะ ก็เลยเอาใส่เสื้อผ้ากลับบ้านแบบอยากได้มากเอาออกเลย
แกต้องคอ แกต้องคอ
ไข่แกล้งกู
บายบายกล้องหน่อยบ้าแล้วเพิ่งมา
มึงอัด